สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา เยี่ยมพี่ชายของผมนะครับครูพีทนะครับ สวนพิรดาชาแนลนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีแฟนๆของติ่งแม่โจ้63นะครับ
ผมสนใจเรื่องผักหนามนะครับเห็น พี่ได้ลงใน Facebook นะครับก็อยากรู้ว่า ผักหนามที่มาที่ไปยังไงนะครับทำไมเราถึงมาปลูกครับ
ครับผมจริงๆผักหนามเนี่ยมันเกิดอยู่ตามธรรมชาตินะครับตามห้วยหนองคลองบึงนะครับตาม ที่ชื้นๆนะครับใน ธรรมชาตินะครับแล้วก็เรามีประสบการณ์นะครับในเรื่องของสมัยเด็กๆนะครับเราไปเลี้ยงควาย เราไปทุ่งนาเราไปอะไรเราก็จะไปเก็บนะครับโดยเฉพาะในช่วงของ หน้าแล้งนะครับ ก็ได้ไปเก็บ ได้ไป นำมารับประทานนะครับนำมาประกอบอาหารในครัวเรือนนะครับก็เลยมีความ ทรงจำที่ดีนะครับเกี่ยวกับผักหนามนะครับอันนี้ก็เป็นที่มานะครับแล้วก็ เหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือว่าการปลูกผักหนามเนี่ยมีข้อดีอยู่ 2-3 ประการนะครับอันดับแรกเลยคือ นะครับเป็นผักที่ ไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรนะครับก็คือว่าพวกแมลงศัตรูพืชนี่ก็มีแต่น้อยมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อายุการเก็บเกี่ยวที่ยาวนานนะครับ แล้วก็เหตุผลอีกประการหนึ่งก็คือว่ามีคุณค่าทางโภชนาการนะครับเป็นผักที่มีไฟเบอร์สูงนะครับช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะครับ แล้วก็ การขยายพันธุ์นะครับสามารถทำได้นะครับ ด้วยตัวเองนะครับขยายไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นที่มาครับผม
เขากินกันยังไงครับ
อ๋อ กินก็คือว่าเราจะนำยอดอ่อนนะครับนี่ จะประมาณนี้นะครับที่เราจะนำสามารถนำไปบริโภคได้นะครับอันนี้ก็จะมีลักษณะเป็น ยอดที่แทงออกมานะครับเราก็จะเด็ดนะครับหรือใช้กรรไกรหรือใช้มีดตัดเลยนะครับช่วงนี้นะครับความยาวก็สักประมาณ 20-30 เซนนะครับ
ไปทำอะไรกินพี่
ตัวนี้ก็ประกอบอาหารได้หลายอย่างนะครับก็จะเป็นลวกจิ้มน้ำพริก พริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ยครับหรือ นะครับนำไปทำเป็นปรุงเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นห่อหมกเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับไปหมกไปอะไรกับพวกเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อ กบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับทำเป็นอาหารแบบ พื้นบ้านโบราณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
รสชาติมันเป็นยังไงเนาะคล้ายๆหน่อไม้ไหม
คล้ายๆครับผมแล้วก็จะมีความกรุบกรอบนะครับนะที่ผมชอบที่สุดก็คือว่า ตัวเนี้ยมันมีไฟเบอร์สูงนะครับ
ครับอ๋อ
ครับผม
ช่วยในการขับถ่าย
ใช่ครับแล้วก็ มีวิตามินมีคุณค่าทางโภชนาการคล้ายๆกับผักทั่วไปนะครับ
ครับ
สังเกตว่าจะไม่คือสังเกตดูนะครับว่าไม่แทบจะไม่มีพวกแมลงพวกอะไรมารบกวนเลย
ครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นพืชธรรมชาติที่ผมชื่นชอบแล้วก็มีประสบการณ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆครับผม
เขาขยายพันธุ์ยังไงครับนี่
ขยายพันธุ์ใช่ไหมครับก็จะใช้วิธี แยกหน่อครับแยกหน่อคือ
ปลูกแล้วมันแตกขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นหน่อได้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมให้ดู มันจะมีไหลแทงไหลออกมา
อ๋อแทงไหลแล้วมันจะขึ้นเป็นต้นอีกใกล้ๆกัน
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวดูมันก็มีนะ ตรงไหนเนาะนี่ นี่นะครับ เนี่ยเราปลูกตรงนี้แล้วมันก็จะแทงไหลออกมาตรงนี้นะครับ
อ๋อครับ แล้วก็
มันก็จะมาสร้างกอสร้างต้นตรงนี้เราก็สามารถขุด ตรงนี้นะครับเอาไป คือมันจะมีเง่านะครับมันจะมีเง่าแล้วเราก็สามารถนำเง่าตัวนี้ ไปขยายปลูกขยายเพิ่มได้นะครับหรือ อาจจะจำหน่ายเป็นลักษณะเง่าพันธุ์ก็ได้ครับ
ทำเป็นเศรษฐกิจ มีคนซื้อกินอยู่ใช่ไหมครับ
มีครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการถนอมอาหารเอาไปดองนะครับเป็นดองครับผม
อ๋อ
ลักษณะเป็นคล้ายๆหน่อไม้ดองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
แต่ว่า ส่วนมากคือ ก็จะน้อยครับหายาก
อืม
ผมก็เลยว่าเห็นตรงนี้ก็เลยว่า แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจทำเป็นธุรกิจนะครับเราจะเอามาบริโภคในครัวเรือนเป็นหลักครับ
ครับ ถ้ามีคนสนใจหน่อพันธุ์นี่อาจารย์แบ่งไหม
ยังครับผมเพราะว่าช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของการขยายพันธุ์อยู่ครับ
ครับ
ผมว่าจะขยายไปเพิ่มพื้นที่ไป
ครับ
อีกสัก 2-3 แปลงครับผม
แล้วถ้าขายเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่ครับเคยซื้อกินไหมครับ
ตัวนี้ก็ส่วนมากเขาจะขายเป็นมัดนะครับมัดก็ประมาณนี้ก็ ราคาประมาณ20 บาท
อืมครับครับ
ครับผม ไม่ได้ชั่งเป็นกิโลนะส่วนมากก็จะมัด
อ๋อกะขายกันเอาเลยว่า
ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าเป็นกิโลก็ผมว่าหลายบาทอยู่นะ
ใจ ครับ
หลายบาทอยู่
อืม
นะครับ แล้วก็ขายเง่าพันก็ จะแบ่งเป็นขนาดนะครับเง่าเล็กก็ประมาณ10 บาทใหญ่มาหน่อยก็15ถ้าใหญ่ๆก็20อย่างเงี้ยครับเง่าพัน
อ๋อเรามาถึงการที่เราปลูกและการดูแลนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนได้เก็บขายได้นะครับได้เก็บทานได้นี่เรา
ครับ
ใช้เวลานานไหมครับแล้วมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะครับก็คือ ที่ผมทำใช่ไหมครับผมจะขุดหลุมนะครับประมาณสัก20 คูณ 20นะครับ ลึกสัก20 เซนนะครับแล้วก็ รองพื้นด้วยปุ๋ยหมักนะครับ ความห่างของ ระยะความห่างของแต่ละหลุมนะครับก็คือประมาณ50เซนนะครับ50เซน แล้วเราก็จะปลูกเง่าพันธุ์ลงไปเลยคือปลูกง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ว่าที่สำคัญในช่วงแรกๆเราก็รดน้ำให้ ชุ่มชื่นนะครับไม่ให้แห้งนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเกิดขึ้นมาเองนะครับ ใช้ระยะเวลาที่ปลูกอย่างที่ผมปลูกตรงนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณ4 เดือน 5 เดือนครับผมที่เห็นตอนนี้นะครับ ประมาณ 4-5 เดือน ก็เขาก็จะแทงยอดออกมาได้ประมาณ 4-5 รอบแล้วครับเนี่ยนี่คือใบของเขาที่เขาแทงออกมาเป็นใบ ที่เขาแทงมา เป็นแทงยอดออกมาใหม่นะครับ นี่แหละครับประมาณ 4-5 รอบ
เพิ่ง
เฉลี่ยก็ประมาณ20 วันก็แทงครั้งหนึ่ง
ครับ กี่วันกินได้ ตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่ปลูกใช่ไหมครับจริงๆก็คือว่าเราควรเลี้ยงให้มันมีใบแก่ก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ
เพื่อให้พืชได้สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็จะแทงยอดออกมา
ครับ
นะครับก็ดูความสมดุลนะครับผมว่าน่าจะมีใบไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงสักประมาณ 5-6 ใบ
ครับ
นะครับทีนี้ก็เวลามียอดออกมาเราก็สามารถ นำไปรับประทานได้ ครับพืชตัวนี้นะครับโดยธรรมชาติแล้วเขาก็จะอยู่ตามริมห้วยหนองคลองบึงชอบที่ชื้นๆหน่อย
ครับผม
นะครับแล้วก็ ร่มเงา นะครับสัก หน่อยแหละอาจจะ ไม่สู้แดดเท่าไหร่นะครับตามธรรมชาติที่เราพบเห็นนะครับอย่างตรงนี้ที่ผมเลือก ตำแหน่งตรงนี้มาปลูกเพราะว่ามันจะมีต้นไม้นะครับ อาจจะไม่ได้แดด 100% เต็มที่ทั้งวัน นะครับ
ครับผม
ก็สลับแดดสลับร่มกันไป ส่วน ปุ๋ยนะครับผมก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับเป็นหลักเป็นปุ๋ยขี้วัว นะครับเพื่อบำรุงดิน แล้วก็ ยาฆ่าแมลงอะไรไม่ฉีดเลยนะครับไม่ได้ฉีดเลยเพราะว่า มัน แมลงศัตรูน้อย นะครับแล้วก็สังเกตเห็นไหมครับใบ แทบไม่มีรอยแมลงอะไรกินเลยตรงนี้แหละเป็นจุดที่ชื่นชอบมากๆเลย
ครับ เป็นผักปลอดสารโดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่ครับเป็นธรรมชาติของเขาเขาก็อยู่ได้นะก็ ให้แมลงอะไรมันมากัดกินไปบ้างธรรมชาติก็อย่าไปซีเรียสอะไรเลยครับผม
ครับ
เราเพราะเราเน้นในการ ปรุงอาหารหรือรับประทานในครัวเรือนเป็นหลักอยู่แล้ว ครับ
เพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับสวนพิรดานะครับเดี๋ยวผมจะ บอกนะครับให้ขึ้นรูปช่องคุณครูพีทนะครับชื่อว่าช่อง
พิรดาชาแนลสถานีเกษตรออนไลน์นะครับก็ฝากช่องแอมแปะไปนั่ม
<laughs> ได้ครับได้ครับ
<laughs> ฝากช่องกับ ติ่งแม่โจ้ด้วยนะครับฝากเป็นช่องเล็กๆนะครับผม
ครับเป็นช่องที่ทำจริงอยู่กับ พืชพันธุ์ไม้จริงๆนะครับ อยากได้ความรู้อะไรก็ไปดูไปติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณอาจารย์พีทมากนะครับ พี่ชายที่รักนะครับ
คร
สัวัสดีครับ
บขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ยินดีครับ